ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสมบอลครับ มื้อนี้ผ้ามาเบิงงัวใหญ่ งัวงามครับ CTT Farm ครับพี่น้องหอยไว้กิ่งครับ บ้านนามนตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้มี แม่สูง170ท้อง8เดือน ท้องกับพอได้ราคาใดครับกสิพาพี่น้อง เบิงไปนะครับเนาะ ครับพี่น้องอดใจรอแป๊บหนึงนะครับเด้อ ระดับ170นี่หายากก็ได้ครับ <laughs> มือนี้มีให้พี่น้องเห็นครับ นี่ครับนี่ระดับ170นะครับเนาะ เอาสิพาไปเบิ่งไกลๆครับต่อจากนี้ไปพบไปพ่อกับหอยไว้กิ่งครับ ครับสวัสดีครับหอยไว้กิ่งครับ
สวัสดีครับผม
นี่ครับ
สวัสดี FC บ้าวอนันต์ครับผม
มีแต่ใหญ่ๆหนาๆดีเนาะ
แมนครับผม
มือนี้มีเด็ดๆ170ครับ
แมนครับผมมีฝากให้พี่ให้น้องครับ
ถ้าเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อว่าราคาสิส่ำใด
ครับผม
ครับมือนี้มีกันอยู่
5ตัวครับผม
ครับหาตัวแม่ม่านหมดทุกตัว
แม่ม่านทองแก่ๆเลยครับผม
โอ้เอาพี่น้องคันอยากได้เด้อครับเด้อเบอร์โทรศัพท์บอกเพิ่นได้ครับ
087ครับผม2378ครับ145ครับผม
นี่ครับ
ครับผม
โทรมาเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับผม
ครับเอากันตัวแรกเลยเนาะ
แม่นครับตัวแรกเลยครับ
นี่ครับเสียงสิมาที่จากพี่น้อง <laughs> เบอร์ที่1ครับตัวแรกครับทองจักเดือนก็พอใดครับ
ตัวนี้ท้อง 6 เดือนครับผม
โอ้ก็พอได้เลยครับเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวนะ
ใบครับใบ
มาเนี่ย
เดี๋ยวด้วยครับพี่น้องรอใบด้วยครับมีหลักฐานด้วยครับเด้อ ทองนี่มีบัตรมีใบมีหลักฐานสุดโตเนาะ
แต่
เอาครับวันนี้ใบมาแล้วใบมาแล้วพี่น้องนี่ครับนี่29 พฤษภาเนาะ
ครับผมแม่นครับ
5-6 เดือนเนาะ
แม่นครับ
ทอง5-6 เดือนกับเจ้า
6 เดือนกว่า5 เดือนกว่าแล้วครับ
นี่เด้อครับเด้อ VL นี่ครับเจ้า VL รหัส 7/115 นี่ครับ โลโจ้นี่ครับเด้อ
แม่นครับ
ลูกไส้โลโจ้น่ะมั้งนี่เนาะเพิ่นนี่
แม่นครับ
VL สูงหลายปานใดครับนี่
สูง154 55ครับ
สูงอยู่154หามาหาพระธรรมดาครับ
แม่นครับ
บานี้เบอร์ที่1ครับพี่น้องครับเปิดราคาไปหลายปานใดครับ
เปิดไว้54,500 บาทครับ
54,500 4,500 บาท
บาท ครับผมต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้
ส่งฟรีภาคอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
แม่นครับผม
โอ้คักเด้อครับ งัวใหญ่สีราคาสำนีส่งฟรีอีก
แม่นครับ
จุใจเลยพี่น้องได้ไปเนี่ย มาเบิ่งโค่นหางโอ้บันท้ายนะ บันท้ายหนาเด้อครับเด้อบันท้ายหนา ตุนๆนุ่นๆสดๆครับ
ครับผม
เครื่องอมโค่นหางนี่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อโค่นหางใหญ่ครับส่วนนมนั่น บ่มีติ่งเนาะ
บ่มีติงครับหัวเพิ่งแยกลูกได้ 3-4 มื้อนี่ครับ
โอ้สะพอนเป็นคัดๆอยู่ครับ
แม่นครับ
ลูกตัวแยกไปเป็นตัวที่ไหนครับ
ลูกตัวแรกครับ
เป็นลูกแรกตัวนี้ท้องตัวที่สองเนาะ
แม่นครับผมตัวที่สองในท้องครับ
เป็นเพศใดครับแยกไปมัน
แยกไปเป็นตัวผู้ครับผม
เป็นตัวผู้
แม่นครับ
โอ้ลูก VL 115นี่มันก็น่าจะเป็นตัวแม่ตัวนี่เนาะ
ว่า 75% พุ่นแล้วครับ
เอา VL โลโจนี่แหละครับพี่น้องเนี่ย 75 ถึง 80% พุ่นละน่าจะให้ตัวแม่
ครับผม
งวดตัวนี้นะครับเด้อทรง พุ่มๆเด้ ผู้ลางคนมากๆครับงวดทรงนี้เพิ่นว่ามันให้ลูกงาม
แม่นครับ
มันหนังมันหนาครับจอยยาก
<laughs> หัวดุกหมูคนนั้น
งวดดอกหมูบันเฮาเอิ้นเนาะผู้ลางคนก็ว่าบามันหูกิน
แม่นครับ แม่นครับ
นี่มาเบิ่งหนอกเหยียบล่มหมดเด้เนาะ
<laughs>
หนอกเหยียบสิล่มหมดเด้ครับนี่
แม่นครับ
แผ่นหลังนี่กว้างโอ้กว้างเลยครับสูงระดับ105กว่านี่เนาะ บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง ข้อเชียงขาเล็บนี่บ่มี เปื่อยบ่มีโพงบ่มีบาดเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับเปิดหนาครับ ตัวนี้ได้หนาหนาเด้พี่น้องได้หนาได้เลิกย้อนโอนต้นอยู่ นี่หน้าตาเพิ่นครับรูปให้รับตามุยๆเลย แผ่นหลังนี่กว้างคักนี่
ครับผม
มาเบิ่งเหลี่ยมนี่นำพี่น้องเนาะ เบิ่งเหลี่ยมนี่อาจจะย้อนแสงจักหน้อยครับ งามตัวนี้หนา ได้หนาได้เลิกครับแม่นี่ได้หนาได้เลิก ขา ดีหมดสุขาเนาะ
แม่นครับรับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
นี่ครับบั้นท้ายนี่บั้นท้ายเพิ่นเปิดออกมาคักๆเลยนี่ นมก็มีติงน้ำลางย้อนโอนต้นคือกันครับ รอบๆนะพี่น้องเนาะ พูดยืนปื๊ดบั้นท้ายมาสี่เหลี่ยมเลยเนาะ เปิดนุ่นๆตุนๆเลยครับบั้นท้าย อ้าวครับ ราคานี่ได้พี่น้องเด้อต่อรองเลยเนาะ
แม่นครับผม
ส่งฟรีอีก
ส่งฟรีภาคอีสานครับผม
นี่ครับการรับประกันเฮาเด้ครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่าง15 มื้อครับผม
15 วัน
ครับผม
ทุกตำหนิ
ทุกตำหนิครับ
อย่าบอกข้างๆก่อนให้พี่น้องเห็นหมดนี่ครับพี่น้อง หนาครับไม่ได้หนาแดงพอดีเนาะ
แม่นครับ
ไว้ถึงกับแดงเม็ดบักขามครับแดง จึงคืนพอดีพอดีครับ นี่คือเบอร์ที่หนึ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ เข้าเฮ็ดให้แม่เนาะ
แม่นครับเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยครับอยู่นี่
เอาเหลี่ยมนี่ครับปะนี่ เอาเบิ่งเหลี่ยมได้ก็เป็นตาอยากได้คือเก่า <laughs> ลูกผูครับตัวผ่านมา
ครับผม
ลูกที่สองที่ทองนี่คาดว่าถ้าเพิ่นสลับให้ก็คือสิเป็นแม่เนาะ
โท
นี่ครับนี่เอาคือเบอร์ที่หนึ่งครับนี่
เพิ่นก็ว่า 75% พุ่นแล้วกะว่า
แต่ก็มันก็สลับอยู่แล้วล่ะวะเนาะ
แม่นครับผมแม่น
ส่วนมากก็สลับละ
ครับยังเนาะ
คันผู้แม่ๆเลยก็หายากอยู่โดนๆกับพ่อกันอยู่คือกัน
ยัง แม่นครับ
หมู่ให้ผู้เลยให้แม่เลยกับพ่อเรื่อยคือกันเนาะ นี่ครับเป็นงัวลูกสองได้สดพร้อม ได้สดได้อ่างได้เลิกได้ราคางามๆนะพี่น้องเนาะ ผู้ที่สิไปเลี้ยงหากำไรไว้ครับก็ต้องหาแบบนี้แหละไปเลี้ยง
แม่นครับ
ทรงใหญ่ๆแบบนี้แหละครับตกคอดตกลูกตกเต่ามากอะ เอาเป็นนอนเป็นแนวต่อก็ได้สิขายลูกมัน ก็ได้กำไรขึ้นแล้วล่ะพี่น้องนี่คือเบอร์ที่1ครับ
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์2พี่น้องบ้าเนี่ย
ครับผม
เพิ่นนี่ยาวอาดลาดได้นี่
เขา
โอ้หนอกตัวนี้แม่งามแท้นี่
<laughs> สาวท้องแรกครับ
ขาตรงหนอกหนอกตรงขาเป็นงัวสาวทองแรกครับใบอยู่น้ำผมครับ
ครับผม
ทองกับนี่เด้อครับเด้อเดี๋ยวเอาใบเบิ่งก่อนครับนี่
อย่าตีเอง
4Y133 นี่เด้อครับเด้อ ทับไว้มิถุนายนเนาะ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา5
ครับผม
เดือนน้ำเฮาเนาะ
แม่นครับ
ท้อง5 เดือนครับแม่นี่โอ้ได้สดแห้งได้น้ำโตยาวเด้อครับเด้อ สูงหลายปานใดครับแม่นี่
สูง155บวกเลยครับ
สูงเห็น155บวกครับ
แม่นครับ
งามตัวนี้ปันงูผูเนาะ
แม่นครับ
ราคาเปิดไปหลายปานใดครับเบอร์2
ตัวนี้เปิดไว้56,000 บาทครับ
56,000
แม่นครับ
โอ้พี่น้องครับ56,000นี่ต้นจุดลงรถพี่น้องเห็นนี่มักเลยครับนี่ พอใจครับคันได้แบบนี้ไปนี่เบิ่งเปิ้นขาใหญ่
หูครับ
หัวลูกแหลกเด้อครับไม่ทอง
แม่นครับท้องแรกครับ
นมพอดีปีเด้อครับนี่น้อยๆเลี้ยวๆนี่สี่กลางดังกิ้งดิ้งออกนี่ น้ำลางย้อนโอนต้นครับหน้าขาดำ หน้าขาดำเด้อพี่น้องเด้อหน้าขาดำเลิกดำสูง ฝ้อยหางถือว่าหอดดินมับเนาะ
แม่นครับ
โค่นหางก็ถือว่าใหญ่ครับพูดนะ155บอธรรมดาพี่น้อง ทองกับ CY133 นี่เด้อครับเด้อนี่
อยู่ซื่อ
บักแดงจึงครึ่งครับนี่ เงาสูงแม่นี่ นี่ครับ CY133 ครับ5 เดือน เป็นงวดสาวทองแรกครับพี่น้องได้ไปรุ่นแค่เพศครับ
ครับผม
นี่นะเพิ่นนี่สดๆเลยเด้อครับแม่นี่ได้สดๆเลย
เพิ่นมักลูบจักหน่อยพุ่นนี่
ถือว่าจับรูปได้จริงๆถือว่าคุณเนาะ
แม่นครับ
บ่หาวบ่หยังนี่โอ้หนอกไหม
แม่นครับ
หนอกใหญ่คัก <laughs> ปานงูผูครับ สีเพิ่นสิออก สีดังดำแดง
แม่น
ดำดำแดงแดงแก้มนวลๆครับ
แม่นครับ
สีแบบนี้ ให้ลุงมาแดงครับได้นี่ครับป้าลำตัวยาวครับ
ชึบ
ครับพี่น้อง ยาวอีหลีครับตัวนี้ สูง155บ่ธรรมดาครับให้พี่น้องมาเบิ่งตัวกิ่งนะครับเด้อ คันเบิ่งตัวกิ่งนี่เห็นและมักเลยครับนี่ ส่วนคอแข้งขาเล็บ ง่ามหมดสมองครับ บั้นท้ายนี่ตูนนู่นสวดออกมาครับนี่ เอาครับนี่บั้นท้ายหนาๆแบบนี้ครับลำโตหนาๆเลิกๆนี่ ได้ยาวได้เลิก ได้หนาเปิ้นขาใหญ่
เสี
ในราคา
6,000 บาทครับ
56,000ครับต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
แม่นครับผม
การรับประกันทุกตำหนิ ทุกโตด้วยครับเด้อ
แม่นครับผม
15 วัน
15 มื้อครับ
นี่ครับ นับจากมือทรง
แม่นครับ
ไล่ไปเลยครึ่งเดือน เป็นหยังก็น่าจะเห็นเนาะ ขาตกขาทื่นนี่
แม่นครับ เห็นแท้ๆเห็นแต่มือแรกคุณละ
15 มือเห็นแท้แน่นอน ส่วนมากพี่น้องไปซื้อน้ำสนามมากอะ4 มือครับ คันตัวได้ขาทกนี่เห็นเลยครับประมาณ4 มือ เห็นครับอันนี้เพิ่นรับประกันให้15 มือถือว่าคักอยู่เด้ โอ้งัวใหญ่ระดับนี้ครับนี่ หายากด้วยครับเด้อ หาเบื่อดอกงัวแต่ว่าใหญ่ๆงามๆมึงสิครับนี่ ใหญ่ๆงามๆสมส่วนสิมันก็ หาไปเป็นแนวยากกว่าเด้ครับหาไปเป็นนอเป็นแนว
ครับผม ครับ
ขันงามๆใหญ่ๆดีๆสิครับอยู่น้ำมือเขาเจ้าหมดเนาะ นี่พี่น้องโอกาสดีในที่ท้องมาพอเราฟ้าจับฟ้าคว้าไปครับ ซื้อไปเอานอแนวปันลูกแจกหลานต่อไปครับ เอาไปเป็นบล็อก นี่ได้เลยครับโอ้ มาเบิ่งเต็มตาครับ <laughs> เต็มตามกึกนี่คือเบอร์ที่2เนาะ
แม่นครับเบอร์ที่2 ครับ
นี่ครับเบอร์ที่2ของ CTT Farm
ครับผม
เอาครับขันอยากมาเบิ่งตัวจริงกะที่อยู่ผมแจ้งไว้ต้นคลิปแล้วพี่น้องต้นคลิปละ
ครับผม
มาตามนั้นเลยครับ ครับพี่น้องครับ ให้ไล่มือนี้ครับเบอร์ที่3ตามที่แจ้งพี่น้องไว้ว่า
ครับผม
สิมีเด็ดๆมาฝากครับ CTT Farm ครับหามาฝากพี่ตอนน้องด้วยครับเด้องัวมีครับ170
ครับผม
ท้อง8 เดือน
แม่นครับ
สูง170ครับพี่น้อง หาเบิ่งยากละเอา สูง170ท้อง8 เดือนท้องไก่คอดท้องกับนี่ครับ เจ้าปีศาจแดงพี่แสด130ถ้าไว้30มีนาคม66เด้อครับเด้อนี่ครับกำหนดคลอดท่านว่า เอาครับเดือนหน้าได้รุ่น ว่าเพิ่นใช้ <laughs> ให้เพศแม่หรือเพศผู้ครับพี่น้องบัดเนี่ย มาพอง่วยักษ์แล้วครับพี่น้อง
ยักษ์ใหญ่
ป้าดผมก็2 ปีแล้วเด้อบ่เห็นง่วระดับ170 <laughs> ปึ้งสิเห็นนี่เด้พี่น้องนี่ สูงคักสูงแน่เนาะ <laughs> เบิ่งเจ้าของเพิ่นสูง100เท่าไหร่ก่อน
173
นี่สูง173นี่ก็สูสีกันกับเจ้าของเพิ่นเด้อครับนี่กับหอยไม่กินก่อนน่ะ โอ้ มาพอของไงล่ะพี่น้องเอ้ยมันอยู่นี่ตัวนี้ โอ้ยไว้กิ่งไปหาซอกไปหาตอไว้ถ่าพี่น้องแล้วครับงัวใหญ่งัวยักษ์เบิ่ง ใหญ่คุณสำหน้าบัดนี้เนาะ
ครับผมเชี่ยงครับ ครับ
ลูกไหนในท้องครับ
ลูกที่3คนนะครับ
ลูกที่ 3พี่น้องลูกที่3นี่
ครับผมหู้ครับ
ก็ถือว่า บ่ธรรมดาถือว่าสดอยู่เด้
ครับผม
ถือว่าสดเด้ บัดนี้ครับเบอร์ที่3ครับสูง
ครับผม
170ท้อง8 เดือนกับปีศาจแดง
ครับผม
PZ130ครับราคาให้พี่น้องหลายไปเลยครับ
59,500 บาทครับ
50,000
51,500 บาทไหมครับ 51,500 บาทครับ
51,500 บาท
แม่นครับเราผิดไปแล้วดิ
ปาดสูงระดับ170ท้องกับพิเศษ130
ครับผม500 บาทครับ
51,500 บาทตกตัวแม่ออกมานี่ซ้ำได้ของฟรีครับ พี่น้องเมืองอยู่เห็นแล้วอยากได้ครับฟ้าวด้วยครับเด้อเบอร์นี่ <laughs> เบอร์นี่ครับเนี่ยเบอร์ที่3นี่ครับเนี่ย51,500 บาทนี่ครับ
1,500 บาทครับ
สูง170นี่พี่น้อง
แม่นครับ
เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ละครับเอาไปประจำรักประจำคอกประจำค่ายไปเลยพี่น้องเด้อเอาไปเป็นบอกไว้ครับใหญ่ๆแบบนี้ครับนี่ นม4บ่มีติงเลยเนาะ
แม่นครับมีตำหนิหยังครับ
ลูก 3 ในท้องครับเปิ้นขาใหญ่ เบอร์เมืองเล็บงัวใหญ่ครับบาดนี่นี่เด้อครับบ่มีเปื่อย
แม่นครับ
โอ้สักจึกบรรสาวสำน้อยตัวนี้แม่
แม่นครับผม
เล็บแม่
สักจึกเลยครับ
หน้าขาดำ หน้าขาดำสูงนะครับนี่ หน้าขาดำ ขอบหูดำหูเขาจุดๆเป็นยังครับนี่
ไฟมันล้นตอนน้อยๆพุ่นแล้ว
โอ้ให้เป็นแต่น้อยเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับเป็นห้อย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 เป็นแผลเป็น
แม่นครับมันเป็นแผลเป็น
แม่นคนก็เป็นแผลเป็นเนาะนี่อยู่หูห้อยถึกไฟ
แม่นครับ แม่นมันดื้อแต่น้อย
ไม่ยิ้มได้เบิดเบิ้งบัดเนี่ย <laughs> ได้เบิดเบิ้งพี่น้อง เบิ้งช่วงหนาเผา ก็กว้างดี ขา โอ้ โบดเลิกเนาะ
แม่นครับ
ออกมาด้านนี้ครับ วัวยักษ์วัวใหญ่สูง 170
70 ครับ
ด้านนี้ก็ย้อนแสงแหละพี่น้องเลย เอ้ยได้ไปผูกไว้ แต่ลางเฮี้ยนมันสิบ่จู ขางเฮี้ยนมันติ <laughs> ใส่แต่เหล้านี่บ่ได้เด้เนาะ เหล้าพอดีต่ำๆนี่บ่ได้เด้ครับนี่
ติดค้างเฮียนเลยแหละ
ต้องเฮ็ดเหล้าสูงเติบ
แม่นครับ
เอ้าระดับ170เนาะละเบิ่งกับเจ้าของ170กว่า <laughs> นี่
หูพร้อมครับ
ราคาบัตรเบาๆนี่นะทอง8 เดือน ก็อยากได้เบิ่งอยากได้ลูก อยากได้ไปถ้าเบิ่งลูกมันเนาะ
แม่นครับ
มันจะให้ลูกได้จังใดเนาะนี่ฮะใหญ่ๆจังซี่ไหม
หูครับ
ครับผู้ใดสงสัยว่ามันใช้ลูกไงบ่ให้ซื้อไปเลยครับ ราคานี่ผมว่ามันบ้า ตกลูกมามันก็กำไรแล้วพี่น้องเนี่ย
ผมว่ามันถือกว่าราคาเนี่ยพุ่นละ
ครับ สูสีราคาเนื้อเลยแม่ราคาง้อใหญ่แม่ โอ้ยตะกี้ครับ200,000 กว่า170นี่พี่น้องเอ้ย200,000 กว่า300,000ได้ตะกี้ไหมตอนไทยใหม่ๆตะกี้ โอ้ เบิ่งจังไดก็ใหญ่คือเก่าพี่น้องเบิ่งมุมใดก็ใหญ่คือเก่าคือสูงคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
เอาลูกที่3ในท้องก็ถือว่าได้สดพี่น้อง ของดีของงาม มาหอดตีนหอดมือพี่น้องเราครับ จับไว้ บายไว้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ถ้าเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่ของแม่รักครับนี่ให้ไล่เลยครับนี่ ฝากพี่ตอนน้องเลยมือนี้ ใหญ่อีหลีต่อ จากนี้ไปสิพาไปเบิ่งเบอร์ที่4ครับ
ครับผม
เบอร์ที่
4ครับ
4ครับพี่น้องมักของดำของเทา
เทาโบดครับ
เบอร์ที่4นี่เทาโบดเอา
แม่นครับ
โบดจัดๆเทาจัดๆเลยครับตัวนี้
แม่นครับ โบดเข้มๆ
เป็นงัวทอง นี่ครับอยู่น้ำผมนะครับเนาะ ทองกับอาปาเช่นี่เด้อครับเด้อ
ครับผม
ในทองเพิ่นนี่คืออาปาเช่ทับตัวนี้ไว้ครับ มาเบิ่งมือเพิ่นทับไว้ มีนาคม66โอ้8 เดือนที่กันตัวเนาะ
แม่นครับ8 เดือนแล้วครับ
มีนาคม66ครับใบเบอร์หลอดครบพี่น้อง ความสูงครับ
สูงว่าเป็น155บวกพุ่นแล้วครับ
เห็น155ง่วนหนังหนา
แม่นครับ แม่นครับ
โบดหอดนม
แม่นครับ
ครับเบอร์ที่4ครับ เท่าโบด ทองกับอาปาเช่8 เดือนทองไก่คอด
แม่นครับ
ราคาครับ
49,000 บาทครับ
49,000
แม่นครับ
อ้าวสบายสบายเลยครับราคามื้อนี้ ราคามื้อนี้พี่น้องหันใจทั่วท้องเลย ฟังราคางัวใหญ่งัวงามนี่ครับ อิ่มอิ่ม อิ่มท้องเลยราคาเนาะ บ่ฝืดเนาะครับเนาะ ผู้จะไปต่อกับข้องเลยล่ะ บันท้ายอู้บันท้ายไหม บันท้ายเปิดหลายครับเปิดมาหลาย เครื่องนี่ดำล่ามโค่นหางไงเด้อครับตัวนี้โค่นหางไง ล่ำหางฝ้อยหางนี่หอดดินมับ ส่วนเล็บครับ ส่วนเล็บนี่ดี
สักจึกครับ
บ่เห็นเปื่อยเด้อครับเด้อบ่เห็นเปื่อย นมดำครับหัวนมดำโบดหดนม น้ำลางเง่าอาดหลาดหน้าขากระดำ หน้านุ่นตุนสวดครับ ติด กระทบเนาะ
แม่นครับติดกระทบ
หัวติดกระทบนี่มันโค้งสางไงล่ะพี่น้องนี่เครื่องมาเต็มนะครับคันติดกระทบ
แม่นครับ
เอาหมุน ใส่แดดด้วยครับเลี่ยมใส่แดดเบิ่ง
เดี๋ยว มา
อ้าวทองกับบาวาเช่8 เดือนพี่น้องครับได้ไปรุ่นแค่เพศพูดอ่ะ เบิ่งบัดยางอู้หนาแห้งเด้อครับตัวนี้หนาแห้ง พูดอ่ะกล้ามเนื้อนี่กล้ามเนื้อเบิ่งพี่น้องพูดอ่ะ กล้ามขาหลังนี่ เป็นมัดเลยเนาะ
แม่นครับ
โอ้ลูกในท้องตัวใดครับ
ลูกที่สองครับในท้องครับ
โอ้ได้สดแห้งอยู่เด้นี่เนาะ
แม่นครับลูกที่สองในท้อง
ลูกในท้องตัวที่สองถือว่าสดคักอยู่พี่น้องนี่
ครับ
หนานี่ตูนสวดครับ เนี่ยบันทายไหม งัวโบดนี่ เป็นงัวโบดนี่กับสายพันธุ์เนื้ออีกสายพันธุ์หนึ่งครับ มาเจอกับ สามสายพันธุ์อยู่น้ำกันนี่ ฮินดูบามันโบด โอ้บันทายไปดิพี่น้อง ป้าดบันทายหนาครับเด้อครับเด้อนี่ ลูกคือสีแดงครับเนาะ
แม่นครับ
ลูกเจ้าอาปาเช่ได้ทองครับ8 เดือน ได้ไปรุ่นกันแค่เพศครับในราคา
49,000 บาทครับ
49,000 49,000ยังต่อได้อีก
ครับผม ต่อรองได้ครับผม
ส่งพี่ตะภาคอีสานอีก
ส่งฟรีทางอีสานครับผม
รับประกันคือมูลล่ะเนาะ
แม่นครับผม
15 มือทุกแผล
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้ครับพี่น้องมื้อนี้ให้มาเบิงโตจริงเด้อครับเด้อ ให้มาเบิงโตจริง แม่นี่ <laughs> โบดหอดนม ประเภทหนังหยุมติดมือผมได้นี่ครับนี่มันหนาตัวนี้หนังหนา โบดดี
ครับ
โบดฉ่ำๆตาเลยครับนี่โบดดี เป็นตาลูกแดงจึงครึ่งเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งมา
สายเท้านี่ให้ลูก รับประกันว่าแดงทุกตัวครับ
หนานุ่นคักครับหนาตุนตัวโกเลยครับเนี่ย หนานุ่นตุนสวดครับโอ้หนาขาดำ เต็มเลยครับ สูงพร้อม เบอร์ที่4ครับ อยากได้ทักมาพี่น้อง
ครับผม
มือนี้ไม่ตาจังๆครับมีตาคักๆเลยมือนี้ หาโตแต่ว่ามีแตะบักคักๆครับพี่น้องราคานี่ถือใจแน่นอนครับราคา เบิ่งบันไทยเบิ่งเหลี่ยมไทยครับ โอ้สี่เหลี่ยมครับบันไทยเปิดนอนเปิดตูนนู่นครับสี่เหลี่ยม ฝ้อยหางนี่ จูดินหมับ หางามนะงูมันนี่หางามเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม
งูตีกระทบนี่หางาม หนาก็งามครับ แต่เขาเพิ่นสีออกสีใหญ่ๆจากน้อยเนาะ
แม่นครับ
พอพันธุ์เพิ่นเป็นแบบนี้เอง
แม่นครับผม
พันธุ์เพิ่นสีเขาใหญ่ๆสีนะครับเด้อนี่ นี่อ่ะใหญ่ทองกับบามันถ้าเบิ่งเอาโลดมันพี่น้องเอา แม่พันธุ์บอกได้สบายเลยครับแม่นี่ นี่คือเบอร์ที่
มือที่สี่ครับ
4ครับ ครับเบอร์สุดท้าย เบอร์ที่5ครับมันนี้มีหาเบอร์มาฝากพี่น้องครับเบอร์สุดท้าย
แม่นครับ
เบอร์นี้โอ้โบดหลายครับงวดแดงโบดด้วยครับเด้อ
แดงเข้มเลยครับตัวนี้
แดงเข้มติดโบดเยอะ ตัวนี้ครับใบอยู่น้ำผมครับทองกับสติงเล่ นี่ด้วยครับเด้อสติงเล่ ทองกับสติงเล่กับ พฤษภาเนาะ5 เดือนเนาะ
แม่นครับ
5-6 เดือนเนี่ยพี่น้องนี่
แม่นครับ
ใบเบอร์หลอดอยู่ครบครับนี่กับสติงเล่
ครับผมตัวทองอุลตราซาวด์แล้วทุกตัวครับ
มือนี้เมตา ทองแก่ๆเนาะ
แม่นครับ
ความสูงครับ
155ครับ
เห็นโอ้ยางต่ำห้อย155นี่
แม่นครับ
ยางต่ำ155สูง170ครับมือนี้ แม่นี่เป็นงัวทองไดครับ
ท้องแรกครับผม
โอ้ได้สดพี่น้อง
แม่นครับสาวท้องแรกเลยครับ
งัวสาวทองแรกครับกับสติงเล่นี่ครับนี่5-6 เดือนเนี่ย ทองอ่ะ ราคาเปิดไปแล้วเนี่ยครับ
ตัวนี้เปิดไป51,900 บาทครับ900 บาทครับ
51,900 บาท
แม่นครับ
เมืองบรรทายพี่น้องเครื่องดำเด้อครับเด้อเครื่องดำปืนๆเลย นมนี่บ่ต้องห่วงครับ มีเม็ดข้าวโพดเม็ดหนึงติปิด้านซ้าย บ่เป็นตำหนิครับแต่ว่าหันแพ้พี่น้องเบิ่งซื่อ บ่ถือว่าเป็นตำหนิแต่อย่างใดนมติงครับ
ครับผม
เบิ่งหน้าครับ โอ้หน้าสวยตัวนี้ ก็ได้สดแล้วเนาะ
แม่น ได้สดครับงัวทองแรกเลยครับ
นอกฟังตั้งจอกองัวทองแรกนี่ครับ เลี้ยงกันยาวๆเลี้ยงกันดนๆพี่น้อง
แม่นครับ
อ้อมๆเบิ่งแผ่นหลังแม่เปเลียนเลยแผ่นหลังตัวนี้เนาะ แผ่นหลังกว้าง <laughs> ขาดี หน้าขานี่ดำทั้งขาหน้าขาหลังเลยครับเนี่ย คอเล็บบ่มีบาดบ่มีเปื่อยเด้อครับนี่เบิ่งคอเบิ่งเล็บ น้ำล่างก็ย้อนโอนโตนเด้อครับนี่ มุมนี้อาจจะย้อนแสงพี่น้องเห็นบ่ชัดครับ พอตะเวนมันอยู่ช่วง4 โมงกว่าแล้วเนาะ บันท้ายอ้าวบันท้ายล่ามดีเปิ้นขาใหญ่ครับ นี่ โค่นหางกะถือว่าใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่ โค่นหางใหญ่ลำหางตรงฝ้อยหางหอดเล็บน้อยมับครับนี่ ฝ้อยหางสวยครับ โอ้นมงามนมงาม เอาครับสาวทองแรก
ครับผม
ทองกับสติงเล่ครับนี่พี่น้องได้ไปกระลุ่นแค่เพศครับ ได้สดได้สดลำโตดี ลำโตยาวยกดีได้ตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ท่ายกดี
ยืนดี <laughs>
ท่ายกหนากระเชิดดีครับนี่ นี่ครับการยืนสวย นี่กับแม่บอกอีกแม่นึงครับ เอาไว้ สืบไปเอานอเนี่ยอมเด้อครับเด้อนี่เก็บไว้ พอเพิ่นออกว่าสิเป็นงัวสวยงามครับตัวนี้ ลูกออกมากับทะเบิงเอาเนาะ
แม่นครับ
ทุกตัวนะครับมื้อนี้รุ่นกันแค่เพศครับลูกอะ เรื่องทองนี่โอ้มีแต่ทองแก่ๆครับทองใกล้คลอดอยู่2โต
แม่น ใกล้สิ
ช่วงปีใหม่นี่จังได๋ก็ได้ฉลอง
กินเซปีใหม่นี่มีอยู่2ตัว
ตัวนี้สติงเล่ครับ แดงแล้วยังเพิ่มแดงให้อีก
แม่น
<laughs> นี่พี่น้อง
เอาให้มันเข้มๆไปเลย
คันของใจด้วยครับเด้อให้มานี่โลด มาลูบมาใบเอาครับคันเพิ่นของใจว่ามันแม่นคือในนี่บ่นี่ คือเพิ่นเว้าไว้บ่ว่าซั่นมาเบิ่งเอามาวัดเอาครับ ราคาก็มาต่ออยู่นี่ สวยเด้อที่นี่เด้อเนาะ
แม่นครับ
เยี่ยมดี ครับมื้อนี้เบิ่งกันอยู่6โต
5ตัวครับ
5โต
แม่นครับ
มองดีค่ะคือราคา
แม่นครับ
ว่าสาวทองแรกนางนาดีนะครับเด้อมันถ่ายสวย สิออกดำๆจักหน่อยถ่ายติดดำๆงามเลยครับงัวแบบนี้ นี่ครับ5โต
ครับผม
ดีทั้งงัวดีทั้งราคาครับมื้อนี้ พี่น้องเบิ่งพ่อเบิ่งสบจังหวะ ได้รับ170มีเด้อครับเด้อ170อ่ะ ผู้ใดอยากได้งัวสูง170นี่ สิบ่ใครเห็นกันดูนะครับสิบ่ใครเห็นกันดู มีสูงกว่าหมู่ได้นอกนั้นบ่ต่ำกว่า150เนาะ
แม่นครับ
ครับงัวระดับเกรดพรีเมียมนะครับมื้อนี้เนาะ ครับท้ายคลิปครับห้อยไว้
ครับผม
มีหยัง บอกกับพี่กับน้องอีกบ่
ให้ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับผมไอ้เพจกับ CTT Farm ครับผม และก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ FC ทุกคนครับผม
ครับพี่น้องครับ
สนับสนุนกันอย่างดีเลยครับผม
ขอบคุณที่เขามาเบิ่งเขามาติดตาม
แม่นครับผม
แล้วก็มาซื้อเอางอนหอยไปกินนะครับเด้อ
แม่นครับผม
ครับพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
กายพี่น้องกินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อเงินทองเหลือใส่อังถงครับพอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องผมอนันต์ทั่วหอยไวกิ้งครับ CTT Farm สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ